อ่านะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกอนเฟอร์เช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ ลง mod รถนะครับ และสิ่งที่จะต้องเอ่อทำนั้นมันเป็นยังไงบ้างนะครับ มันยุ่งยากจริงๆนะครับ ใครงงก็ควรจะดู สองถึงสาม รอบเลยทีเดียวนะครับผม ก็อันดับแรกนะครับผมสิ่งที่เราจะต้องมีก่อนเลยนะครับเป็น เอ่อ อี เอส File Explorer ดาวน์โหลดได้จาก Play Store นะครับ เดี๋ยวจะเอ่อ ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็นี่ แซด เอ อะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ เป็นของไฟล์ของ Google นะครับของ Google Play หรือ Play Store นั่นเองนะครับ แล้วก็ให้เราเอ่อดาวน์โหลด เฮ้ยยังดิ อันดับแรกที่เราทำเกมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เรากดไปก่อนไอ้นั่นไว้ก่อนแต่ว่าที่หลังนะครับ เราเปิด อี เอส File Explorer มาใช่ไหมครับ เข้าไปเลยครับ แล้วก็เข้าไปที่เอ่อ Android นะครับ แล้วก็ โอ บี บี นะครับ ตอนแรก นั้นมันจะมีไฟล์นี้ใช่ไหมที่พี่กรณ์บอกให้ย้ายมานะครับ มันข้างในนี้คือ นี่รู้เปล่าว่าตัวเนี้ยมันคือตัวที่ ไว้ทำมอดนะครับ น้องๆอาจจะงงๆกันไงว่าเออเนี่ย ตอนแรกมันจะทำไม่ได้นะครับ ตอนแรกมันจะไม่มีนี่ดูที่ Data com dot rockstar game นะครับ แล้วก็ไฟล์นี่มันต้องไปเอาไฟล์ ที เอ็กซ์ ดี บี มาจาก ตัวเมื่อกี้นะครับ แล้วก็คำว่า จี ที เอ สาม นี้นะครับสำคัญมากนะครับ รู้เปล่าว่ามันอยู่ในตัวนี้ อยู่ในตัว โอ บี บี นะครับ โอ บี บี นี่เข้ามาที่เออเอาใหม่ เข้ามาที่ Android นะครับ Android Data เอ้ย โอ บี บี แล้วก็เกมนี้ com dot rockstar game นะครับ เข้าไปนี่ ตัวนี้ให้เรากดทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ ดูข้างบนจะเป็นคล้ายๆตัว i อะนะครับ นี่ตรงนี้กดเข้าไปครับ ให้เราเลื่อนเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นว่าจุด zip นะครับ zip ครับ นี่มันจะกลายเป็นลิงก์ zip นะครับ ให้เรากดเข้าไปหนึ่งครั้ง ให้เราใช้อะไรก็ได้สองตัวนี้กดเข้าไปครับ แล้วก็จะเอ่อเข้าไปที่ ที เอ็กซ์ ดี บี นะครับ แล้วก็ จี ที เอ สาม อืม แล้วก็ T เอาง่ายๆครับ อ่า เรากดนี้สองตัวนี้ แล้วก็เรากดเนี่ย แตกไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกเส้นทางตกลงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อน จะบอกนะครับ เดี๋ยวจะบอกทีหลัง เดี๋ยวก่อนจะเอ่อเพิ่มซ้ำมา สมมติว่าแตกไฟล์เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวก่อน สมมติว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่แตก มันจะเขียนว่าอะไรนะ T X D B ประมาณนี้ใช่เปล่า เข้าไปดูใหม่ นี่ T X D B นะครับ สมมุตินี้เราแตกไฟล์มาแล้ว สมมุตินี่เสร็จแล้วนะ สมมุติว่าเราแตกไฟล์มาจากในนั้นแล้วนะครับ ก็ให้เออเราทำการเปลี่ยนชื่อตัวเนี้ย กดที่ตัว i ข้างบนนะ คล้ายๆตัว i อะที่เปลี่ยนชื่อนะครับ ให้เราลบออกเป็น โอ บี บี เหมือนเดิม ไม่งั้นเราจะเข้าเกมไม่ได้ แล้วเกมมันจะบอกว่า error แล้วมันจะปุ๊บ มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เห็นเปล่าอ่า แล้วก็ให้เรา ที เอ็กซ์ ดี บี เนี่ยที่เราเอามาจากในตัวเนี้ยนะครับ ที เอ็กซ์ ดี บี ที่เราเอามาจากในตัวนี้นะครับ ให้เรากดค้าง แล้วก็กดลูกกรรไกรนะครับ คัดข้างบนอะตัดไปครับ แล้วก็พลิกหน้าจอมาเนี่ยปุ๊บของเอ่อ อี เอส Explorer มันจะทำได้นะ มันจะทำแบบนี้พลิกแบบนี้ปุ๊บมานะครับ เข้าไปที่ Android นะครับ Data แล้วก็ com rockstar game นะครับ นี่เป็น Data ของเกม จี ที เอ San Andreas นะครับ com rockstar game ไฟล์ แล้วก็กดวางนะครับ เนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย พี่กรณ์เขียนชื่อมาไม่เหมือนกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวของหายหมดนะครับ ขี้เกียจลงมอดใหม่มันนาน เดี๋ยวไว้แจกกันเรื่อยๆ ลบทิ้งไป สมมุติว่าเราลงแล้ว เนี่ย เราลงเสร็จแล้ว นี่คือตัวเนี้ย เราลงเสร็จแล้วคือตัวเนี้ย ข้างในมันจะมีตัวสำคัญเลยคือตัวนี้ จี ที เอ สาม ไอ เอ็ม จี นะครับ แค่นี้นะครับ เราทำเสร็จแล้วใช่ปะพอเราแตกไฟล์เสร็จแล้วย้ายแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราออกมา เข้ามาที่เออเอาง่ายๆนะครับ ไอ้นี้ไม่สำคัญนะครับ ตอนนี้สำหรับใครที่ถนัดทำด้วยตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกัน แต่พี่กรณ์ถนัดด้วย อี เอส Explorer มันจะง่ายกว่า มันจะง่ายในการเห็นรูปว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้ แต่นี่มันจะเป็นแค่ตัวหนังสือนะครับ อ่ะ ต่อไป อะไรแล้วนะ อ๋อนี่ ให้เราดาวน์โหลด เอ่อ คลี นี่ CLEO จาก Play Store นะครับ หรือใครจะเอาตัวโก เดี๋ยวพี่กรณ์จะทิ้งตัวทองมาให้เลยนะครับ ใครอยากเล่นตัวทองก็เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ root ด้วยนะครับ ย้ำว่า root กด start กดเปิดไปครับ หน้าจออาจจะพลิกนะครับ ต้องขออภัย เพราะว่ามันหันข้างไม่ได้ครับ ตัวเนี้ย เนี่ยมันจะมี CLEO ไม่ต้องไปสนใจเรากดตัวเนี้ย จี ที เอ San แล้วก็กดเช็คนะครับ ตัวที่สองคือเช็ค มันจะบอกว่าเออคุณ root เสร็จแล้วเนี่ยเราต้อง root ตัวนี้ก่อนให้เสร็จนะครับ root เสร็จแล้วถูกต้องอะไรถูกต้องแล้วก็กด install script นี่คือ mod ทุกๆที่นี่นี่คือ mod ที่มันให้มานะครับ นี่คือ mod รถอันที่หนึ่ง อันนี้รู้สึกว่าอะไรเนี่ย แล้วก็มีเพิ่มเลือด มีอะไรมากมายนะครับ เราลง mod สามารถกด install กดหนึ่งครั้ง แล้วก็กด install ไปนะครับนั่นนะ พอเรากด install เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ทั้งทั้งสี่อันเนี่ย แต่ถ้าเป็นตัวโกอ่ะเป็นตัวทองอาจจะเยอะกว่านี้นะครับ มันใช้ mod เยอะกว่านี้นะครับ แต่พี่กรณ์จะเล่นตัวธรรมดา มันจะง่าย มันจะไม่เยอะเดี๋ยวน้องๆจะงงนะครับ ถ้าใครจะเล่นตัวทองก็สามารถกด install ได้ทั้งหมด แล้วก็จะเป็น mod ให้ทุกทุกๆอันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น mod กระสุนปืนไม่จำกัดก็จะอยู่ในนั้นเลย ต้องขออภัยด้วยนะครับ พี่กรณ์ก็ต้องขอตัดคลิปแป๊บหนึ่ง เอาโอเคครับกลับมาแล้วนะครับผม ให้กด install ตัวนี้นะครับ กดไปหนึ่งครั้งครับปุ๊บสมมติเราลงเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะบอกว่าเวอร์ชัน จี ที เอ หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด นะครับ เรากดอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยมันจะบอกว่า now you need to install script please don't forget to let Cleo after นะครับ ประมาณนี้ เราก็กดสามารถกดออกได้เลย แล้วก็กดรูดปิดได้เลย นะครับ แล้วก็ให้เราเข้าไปที่ เอ่ออะไรต่อ นี่ จี ที เอ Img Tool นะครับ ดาวน์โหลดได้จาก Play Store เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ กดเปิดครับผม ตัวนี้สามารถจะตั้งเป็นแนวนอนได้นะครับ ถือว่าดีอยู่ น้องๆจะได้เห็นชัดๆ กด Open img นะครับ แล้วก็กดเลื่อนหาคำว่า Android Android ของเครื่องเรา Data แล้วก็ หาคำว่า com dot rockstar นะครับ เนี่ย com dot rock s t s t a r game เนี่ยนะครับ com dot rockstar game แล้วก็ไฟล์ แล้วก็ txdb ที่พี่กรณ์บอกให้ลงเมื่อกี้จำได้หรือเปล่าครับ ถ้าใครงงให้ดูสองรอบ txdb นะครับ แล้วก็ จี ที เอ สาม จี ที เอ สาม img นะครับ กดมา แล้วก็กดเนี่ย select นะครับผม กดไป search หรือเปล่านะครับ ประมาณนี้ พอกดมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้น้องๆเอ่อดาวน์โหลด mod รถ เป็น mod รถอะไรก็ได้ ที่น้องๆเออดาวน์โหลดมา สมมติพี่กรณ์จะลงแดดให้ดูนะครับ แดดสีชมพูนะครับผม อยู่ไหน เดี๋ยวพี่กรณ์หาไฟล์ เอ็ม อี จี ก่อนนะครับ นี่ นี่ นี่แดดสีชมพู กดแตกไฟล์ครับ กดแตกไฟล์ไปที่ครับ แล้วก็กดตกลง รู้สึกว่ามันจะ ไม่นะครับ เดี๋ยวพี่กรณ์ต้องขอเปลี่ยนชื่อ แดดสีชมพูแป๊บนึงนะครับ ขอแค่คำว่า I N A N I G N R N R G พอ ปุ๊บ ไหนวะ นี่ แล้วก็ เดี๋ยว นี่นะครับ เอ่อ เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย นะครับจำไว้นะครับจำไว้นะครับคำว่า เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย นะครับ แล้วเราก็เข้ามาที่เอ่อ เอ่อ จี ที เอ Img ทู นะครับ แล้วก็เขียนไปนะครับ เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย กดค้นหาไป นี่นะครับ มันจะขึ้นตัวนี้ให้กดค้าง แล้วก็กด replace นะครับ แล้วก็หาหาที่เราดาวน์โหลดแดตไว้นะครับ หรือรถมอดรถของเราเอง ที่ไฟล์ MEGA MEGA download แล้วก็นี่ เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย ดอท ดี เอฟ เอฟ เท่านั้นนะครับ ดู เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย ดอท ดี เอฟ เอฟ เอาใหม่ครับ จะได้ไม่งง กดที่กดค้าง replace หนึ่งครั้ง แล้วก็ เอ่อ MEGA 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 download แล้วก็ เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย แล้วก็กด search หรือว่า select นี้ไปครั้งหนึ่งปุ๊บ แล้วมันจะดูเหมือนค้าง แล้วก็มันจะดูเหมือนค้างแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวมันก็จะเด้งให้ว่า เออ โอเค คุณได้ลงรถนี่เสร็จแล้ว น้องๆอาจจะว่า เอ้ยเฮียไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ แล้วก็เราลองเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ จี ที เอ San อยู่ไหน นี่นะครับผม แล้วเดี๋ยวจะสอนวิธีการเปิดมอดด้วยน้องๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเออการเปิดมอดเนี้ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะงงกัน กดออฟไลน์นะครับ ตรงนี้มันจะเขียนว่าออฟไลน์อยู่เมื่อกี้ก่อนเข้ามาหน้าเกม อืมอืมอืม อืม อืม อืมพี่ก่อนไม่ได้ลงมอดพวก อะไรหรอกนะครับทำนองนั้นเดิมๆเดิมๆนะครับ ประมาณนี้สมมติเนี่ยในมอดนั้นมันจะให้เราตัวกล้ามใหญ่มาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนชุดนี้พี่กรณ์ลงเองนะครับ เดี๋ยว เอ่อกดให้เรากดเนี่ยเห็นเห็นลูกกลมๆนี่ไหม ขออนุญาตวางเสียงเกมหน่อยแม่งเสียงดัง เห็นลูกกลมๆดีไหมครับ เนี่ยลูกกลมๆที่ก่อนจิ้มอยู่หมุนหมุนอยู่นะครับ ให้เราเลื่อนหน่อยเนี่ย เลื่อนแบบนี้นะครับ เลื่อนแบบฟึบแบบนี้เร็วๆเลยนะครับ ดูดู ปุ๊บนี่เห็นไหมแล้วเรามันจะให้เลือกเนี่ยกดดาวข้างล่างมันจะเป็นการเลือกกดนี้ข้างบนอัพก็คือขึ้น นี่ก็คือลงนะครับ นี่ก็คือขึ้นประมาณนี้นะครับผม ส่วนเราจะเสกรถนะครับ เนี่ย car spawn นะครับผมมันจะเขียนว่า car spawn แล้วเราก็กดตรงแถวๆตรงกลางเนี่ยดูนะครับแถวๆตรงกลางของจุดดำๆซุปนี่คือ mod รถที่มันให้มานะครับผมแล้วเราก็เลื่อนหารถที่เราลง เราก็เลื่อนหารถที่เราลงนะครับ ไม่ไม่นานหรอก แต่เสียวจะหลุดเพราะว่าใน Android ห้าจุดหนึ่ง เนี่ย บางครั้งมันหลุดนะครับ อืม มันอาจจะมีภาพเอ่อ บั๊กเยอะมากมายเลยแหละ นะครับ อ่า นี่นะครับ ห้าร้อยยี่สิบสอง นี่คือมอดแดปที่เราลงไว้นะครับ เห็นหรือยัง นะครับ ประมาณนี้ นี่มันจะให้เราเลือกสามอัน เราถนัดอันไหนพี่กรณ์เล่นแบบนี้ อืม นี่ อืม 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 หัวแหลกนะ โอ้ หมอ หมอน หมอนหมอนหมอตำรวจ ตำรวจ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ พี่กรณ์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะ